ครับวันนี้ มาดู ต้นไม้ที่สวนของเราครับ หลังจากปลูกไปได้ประมาณ1ปีกับอีก3เดือน1ปี3เดือน บางอย่างก็ยังไม่ถึงปีบางอย่างก็ ประมาณปี3เดือน ปี3เดือน นี่ครับ ก็จะมี มะละกอ กล้วย ต้นแค แคบ้าน แล้วก็พะยูง ปลูกผสมผสาน อันนี้มะพร้าว ก็ ค่อนข้างที่จะโตช้าหน่อย ปีกว่าละ ที่โตเร็วก็จะเป็น สัก โตอันนี้สระ เรานี่ขนาด 25 คูณ 30 เมตร ลึกประมาณอยู่ที่5เมตร 5 ถึง 6 เมตร ค่อนข้างที่จะลึก เอาไว้เก็บน้ำไว้ เพื่อใช้เวลาที่ฝนไม่ตกยามแล้ง มะละกอก็ ไม่ค่อยได้รดน้ำครับ ปลูกแล้วก็แล้วเลย <laughs> อาศัยฟ้าฝน ก็สภาพที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นครับ มีลูกบ้าง มีดอก มีลูก ต้นสัก อันนี้มะกอกป่า มะกอกป่านี่เกิดเองครับ ไม่ได้ปลูกเกิดเอง สงสัยนกจะคาบมาหรือเปล่าคาบเม็ดมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ จะมีมะพร้าวน้ำหอม อันนี้ มะเกลือ พยุงต้นเล็กก็มีครับ ต้นที่โตก็โตต้นที่ไม่โตก็ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่ส่วนมากก็ โตได้เรื่อยๆ อันนี้ เหมือนมะค่าเลย ใบเหมือนมะค่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลูก อะไรบ้าง ตรงนี้ คล้ายๆมะค่า นี่พะยูง อันนี้ต้นพฤกษ์ พฤกษ์หรืออีซึก สะเดานี่เกิดเอง สะเดาเกิดเอง ส่วนมะเกลือนี่ปลูก นี่มะเกลือ ปลูก สูง2 เมตรละ สะเดาเกิดเองครับ ที่นี่ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยครับ ต้นใหญ่มากเลย สูง ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เพราะตอนที่ผมไปซื้อเขาบอกว่า เป็นพยุงขาว ผมก็เพิ่งเมื่อก่อนไม่เคยได้ศึกษาไม่รู้ว่าต้นพยุงเป็นยังไงด้วย เขาบอกพยุงขาวก็พยุงขาวเราก็ไม่รู้ พยุงขาวไม่น่าจะมีนะแต่ไม่รู้ว่าซื้อต้นอะไรอันนี้ยางนาครับ ยางนาก็ค่อนข้างจะโตช้าหน่อย นี่พยุง นี่โต ต้นโตก็โตมากเลย นี่ โคนต้นนี้ไม่หุ้มแล้ว แล้วก็มี นี่ต้นมะฮอกกานี นี่ก็จะเป็นกระพี้เขาควาย กล้วยนี่ออกเครือเยอะมากตัดไปแล้วก็หลายเครือ ถนนก็มียางนากับแคป่า แคป่านี่เกิดเองยางนานี่ปลูกครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นสัก อ๋อ เนี่ยอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ที่เขาบอกพยุงขาว เราก็ไม่รู้ว่าต้น พยุงขาวหรือเปล่า แต่อันนี้ชิงชันครับ ชิงชัน1 ปี 1 ปีก็ปีกว่าก็สูงแล้วนะ ชิงชัน 2-3 เมตรได้ อย่างต้นนี้ครับ เนี่ยชิงชัน ชิงชัน อู้ สูง3 เมตรได้ สูงก็ ไม่เป็นรองพยุงเหมือนกันชิงชันต้นโต โหเสียดายมากเลยวันนี้ ตัดหญ้าแล้วตัดต้น ชิงชันไปต้นใหญ่ด้วย สูงประมาณ 2-3 เมตรอะ เหลือแต่ต่อตัดพลาด <laughs> คนเราพลาดกันได้ นี่ก็ยางนาชิงชัน ชิงชันครับ พาชมไปเรื่อยๆ เนี่ยครับต้นที่ว่าพยุงขาวก็โต ใหญ่มากเลยผมกลัวว่าจะเป็นประดู่บ้านหรือเปล่า ใบก็เหมือนมะค่า ไม่รู้จริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าต้นอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ อันนี้มะเกลือ มะเกลือนี่โดนตัดนะครับเนี่ย โดนตัด โดนถูกตัดไปหลายต้นเลย อันนี้มะเกลือที่เกิดเอง นกคาบมา อย่างนา มะเกลือ ต้นนี้ก็โดนตัด ต้นถ้าเกิดต้นไหนเล็กๆก็ โดนตัด นี่ยางนา นี่มะเกลือโดนตัดเนี่ย โดนตัดนี่ก็คือ พ่อตาตัด นี่ก็มะเกลือโดนตัดเหมือนกัน ส่วนนี้ ต้นนี้ชื่อพ่อมากกะพีเขาควาย สูงก็ ประมาณเกือบ2 เมตรได้แล้วครับ ด้านนอกนี่ พยุงกับสัก ไม่มีเวลาตัดหญ้าครับ ตัดได้เฉพาะในรั้วข้างนอกรั้วยังไม่มีเวลาตัด ต้องกลับกรุงเทพต้นนี้ก็ มะเกลือ อยากจะให้ดูแถวต้นสักที่อยู่รอบนอก ต้นสักนี่สูงเร็ว โตเร็วมาก ยาวไปนู่น ผมเอาสักไว้ข้างนอกนี่มะฮอกกานี อันนี้ชิงชัน ก็ปลูกผสมผสานก็ปลูกน้อยหน่าไปด้วย นี่น้อยหน่าคู่กับพะยูง อันนี้ชิงชันครับ ในสระเราก็มีปลา ก็จะเป็นปลาตะเพียน กับปลานิล เยอะครับ ปลาเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่าคู่กับพะยูง ส่วนนี้ก็พะยูง แล้วก็ เวลาว่างๆผมก็จะปลูกกล้วย แซมไปเรื่อยครับ เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงไม้ป่า อันนี้ก็ต้นว่าลูกใหญ่ ว่าลูกใหญ่นี่ยังไม่ถึงปี โตเร็ว กล้วย กล้วยนี่หลายเป็นร้อยแล้วครับ 100-200 ต้นได้ 100-200 กอ นี่ก็กะพีเขาควาย ช่วงนี้ หน้าหนาว ก็ ต้นไม้ก็เริ่มจะทิ้งใบ นะครับ ต้นสักนี่สูงมากเลย ปลูก ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ว่าลูกใหญ่ ส่วนมากก็จะเป็นพะยูงที่ผมปลูกเยอะหน่อย พะยูงนี่ก็ เป็นพันต้นอยู่ครับ ที่เหลือก็คละเคล้ากันไป อย่างละ100-200 ต้นมั่ง 10-20 ต้นมั่ง บางอย่างก็เยอะ บางอย่างก็น้อย แต่ดูแล้วนี่พะยูงนี่เยอะกว่าเพื่อน เพราะพะยูงนี่ทนแล้งโตเร็ว น้ำไม่ต้องลด ปล่อยตามธรรมชาตินี่โตเร็วครับ ฟ้าฝนดูแล โอ้มะพร้าวไม่โตเลยครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะแกรนเลย 1 ปีกว่าแล้วไม่โต นี่น้ำจริงๆแล้วน้ำมันล้นสระ ผมปลูกตะไคร้ไว้เนี่ย ตะไคร้ตายหมดเลย ปลูกไว้ที่เบิร์ม สระ แล้วน้ำมันล้นครับ ช่วงหน้าฝนน้ำล้น น้ำล้นสระเลย แต่ปลาก็ยังเยอะอยู่ ดูครับเพื่อนๆ นี้สักอยู่แถวรอบนอกเนี่ย แต่ละต้น โอ้โห ปีกับ3 เดือนนี่กำไม่รอบแล้ว นี่ระดับ หน้าอกนี่กำไม่รอบแล้วเนี่ย สูงจากพื้นประมาณ120โตเร็วมากสูงก็ประมาณไม่ต่ำกว่า6 เมตร โตเร็วจริงๆ พยุงก็มีต้นโตต้นไม่โตครับ อย่างต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะโตหน่อย 1 ปี 3 เดือน เพิ่งตัด หญ้าเสร็จ เลย ถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัดหญ้าแล้วก็แต่งกิ่งนิดหน่อยครับ ตอนแรกว่าจะไม่แต่งนะ มันดูแบบ แสงลงทึบๆหน่อย เพราะผมปลูกที เลย แต่งกิ่งพยุง และกิ่งต้นสัก สางกิ่งออก ก็เลยดูโล่งๆครับ ไม่มีเวลามากก็ ถ้าเกิดมีเวลาก็จะสางกล้วยลงด้วย ก็จะโล่ง นี่ครับ ผสมผสาน อินจันครับผม อินจัน นี่ก็อินจัน นี่ก็มะพร้าวป่า มะพร้าวป่านี่ เขาบอกว่าไม้หรือว่าไม้ขาวดำหรือสาวดำทางภาคใต้เขาเรียก เป็นไม้ประจำจังหวัดอ่างทอง นี่ก็พยุงสวยจ้ะ นี่ก็มะพร้าวป่า อันนี้มะริด อันนี้อินจันครับ มะริดก็เริ่มเยอะละ แถวมะริด ปลูกทั้งอ้อย ก็ปลูกนะครับ ปลูกหลายอย่าง นี่ก็แถวมะลิเรียงยาวไปนี้ อันนี้มะลิเพิ่งปลูกได้เดือนกว่า แต่ก็โตเร็ว นี่มะพร้าว มะพร้าวป่า ได้ต้นมาเล็กๆ ต้น 15-20 เซน นี่มะริด ส่วนที่โตน่าประทับใจมากก็คือพยุงนี่นะครับ เนี่ยครับ พยุง ตัดแต่งกิ่ง สูง สูงมาก กล้วย กล้วยก็ออกเครือเยอะครับ กินบ้าง ขายบ้าง แจกบ้าง ทำบุญบ้างครับ ผสมกันไป เวลาทำบุญเราก็เอากล้วยไปร่วมบุญกฐิน เหลือจากที่ เรากินก็ แจก หรือว่าขาย แจกญาติพี่น้องแล้วก็ขายด้วยครับ เหลือเยอะก็ขายไป นี่ยางนา ยางนาปลูกเป็นร้อยแต่ว่าเหลือรอดไม่เยอะ ยางนาไม่ค่อยชอบที่แห้งแล้งเท่าไหร่ แต่พยุงนี่สวยมากๆเลยครับ พยุงปีกับ3 เดือนนี่โห สูง4 เมตร 5 เมตรแล้วครับ นี่ยางนา ยางนาสูงประมาณ2 เมตร1 ปี 3 เดือน ตะเคียนกับมะค่านี่ไม่โตเลยครับ โตช้า เนี่ยมะค่า เหมือนกับ ที่เขาบอกพยุงขาว เมื่อกี้ แต่นี่มะค่าผมรู้ว่าเป็นมะค่าเพราะว่าผมซื้อก้ามาเอง แล้วก็คนขายเขาก็บอกมะค่า แต่อีกอย่างเนี่ยเป็นพยุงขาว ผมถามเขาว่า อันนี้ก้าอะไรเขาบอกพยุงขาวว่างั้น ผมก็งงเลยเอามาทดลองปลูกดูแต่อันนี้มะค่าแน่นอนครับเนี่ย ซื้อคนละที่กัน นี่ก็ตะเคียน นี่ก็กล้วย ไม้แดง ไม้แดงส่วนมากก็จะปลูกไม้แดงคู่กับผักหวานป่า บางต้นผักหวานป่าก็รอด บางต้นก็ไม่รอด ตอนแรกก็ปลูกแบบเอาถุงออกครับ ไม่ได้ตัดก้นถุง แกะถุงออกเลยผมว่า ต่อไปนี่ปลูกต้นไม้เนี่ยแนะนำครับ ไม่ต้องแกะ ถุงออก ตัดเฉพาะก้นถุงพอ เดี๋ยวถุงมันก็ต้นไม้โตขึ้นไปก็ถุงก็ย่อยสลายเอง นี่ก็ ฝรั่งกิมจู กำลังขึ้น มะม่วง ก็ปลูกได้ปีกว่า ก็สูงพอสมควร นี่ก็ฝรั่ง กิมจู ลูกก็ใช้ได้อยู่ครับ ธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปลูกดินถมใหม่ มีต้นแดง ก็โตแต่ผักหวานป่าหาย เหลือเยอะเหลือรอดเป็นบางต้น นี่ต้นแดงเหมือนกันแล้วก็ข้างล่างก็ผักหวานป่า ครับให้ดูผักหวานป่า ปลูกคู่กัน ไม้แดงผักหวานป่า นี่ก็ไม้แดงผักหวานป่า นี่ก็เหลือรอดอยู่ นี่ครับ ไม้แดงผักหวานป่า โอ้ต้นนี้ผักหวานป่าค่อนข้างที่จะ งามเลย ไม้แดงนี่ปลูกทีหลังเพื่อน ก็ประมาณปีหนึ่งได้ เหลือรอดหลายต้นอันนี้ต้น อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้แต่เกิดเองนะครับเนี่ย แถวบ้านผมมันเยอะ ที่บอกดอกหอมๆอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ ต้นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ไม้แดงผักหวานป่า โอ้โห ไม้แดงต้นนี้สวยครับ สูง นี่ต้นฝรั่ง ปลูกผสมผสานใกล้ๆกันอย่างนี้แหละครับ เนี่ยกล้วย โอ้ นี่ก็ไม้แดงผักหวานป่า นี่ก็ส้มโอ ข้างบนนู่นก็เป็นกล้วย ข้างล่างนี่ก็ผักหวานป่า ไม้แดง พยุง อันนี้ก็กล้วย โอ้กล้วยเยอะครับเยอะมาก นี่ก็ไม้แดงผักหวานป่า ไม้แดงสูง 2-3 เมตรแล้ว นั้นก็กล้วย ข้างล่างนี้ก็จะเป็นมีละมุดด้วย ไม้แดงผักหวานป่าต้นเล็กก็มี ต้นนี้ ผักหวานป่าไม่โต ไม้แดงก็ไม่โต นี่ผักหวานป่าเหลือแค่นี้ ปลูกเป็นปีแล้ว ไม้แดงก็ไม่โต ต้นมีต้นโตต้นไม่โตครับ นี่ก็มะม่วง เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ผักหวานป่านี่กี่ปีถึงจะ ได้ผล นี่ก็ไม้แดงผักหวานป่า เล็กอยู่เลย นี่พยุง สูงขึ้นไปนู่น กล้วย นั่นก็กล้วยครับ อันนี้ไม้แดงผักหวานป่าอยู่ข้างล่าง